วันนี้ได้เป็นตัวผักกูดมาทุกคน วันนี้ผมจะใช้สดเลยนะครับ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนก็ได้นะครับ แต่ผม ได้มาประมาณ 3-4 กรัมนะผมเอาไปทำเมนู มา1ครั้งนะครับ เอาไปผัดน้ำมันหอยทุกคน มันก็อร่อยดีนะครับ แต่ด้วย ตัวผักกูดที่มันสดและก็ใหม่นะครับ ผมก็เลย เด็ดสดๆวันนี้จะมายำนะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ ตัวน้ำปลาไว้ก่อนนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้เราจะทำตัวน้ำยำก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วตามด้วยน้ำมะนาว เดี๋ยวผมจะตัดตัวน้ำตาลไป ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ตัวน้ำตาลไปแล้วก็ตามด้วย ผงชูรสนะทุกคน วันนี้ความเปรี้ยวเรา ใช้มะนาวแล้วผมจะเพิ่มด้วย ตัวมะขามเปียกนะครับ เพื่อนๆชอบจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตัวมะนาวผมใช้ประมาณ3ลูกนะครับ แต่ว่าลูกไม่ได้ใหญ่มาก ต่อไปก็เป็นตัว หอมแดงนะครับ พริกจินดาวันนี้ใช้ประมาณ 10 ลูกนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นตัวพริกแห้งเพิ่มไปด้วยก็ได้นะครับ แต่พริกจินดาวันนี้เผ็ดแล้วครับ แค่น้ำมะนาวโดนกับน้ำปลา ก็กลิ่นหอมมาแล้วทุกคน ต่อไปผมจะใส่ตัว ไก่นะครับ เป็นตัวไก่ย่างที่ผมฉีกไว้นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นตัว อกไก่ บดลวกก็ได้นะครับหรือเป็นตัวหมูก็ได้นะครับ แต่วันนี้ พี่เขา ซื้อตัวไก่ย่างมาให้นะครับ ผมก็เลย แบ่งเอามาฉีกทำเมนูนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้แม่ทานข้าวตอนเย็นไปละ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ ตัวไก่ย่างเนี่ยมันก็จะมีความหอมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีความเค็มนิดๆแต่ที่เขาหมักแล้วก็ย่างมานะครับ เราก็อย่าพึ่งไปปรุงรสชาติเยอะนะทุกคน ก็ค่อยๆคลุกเคล้าไปก่อน พูดไปน้ำลายไหลไปครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะออกมาวันไหน แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากทุกคน คลุกเคล้าให้ทุกอย่าง เข้ากันเลยนะครับ ถ้าเมนูนี้เพื่อนๆใช้เป็นตัวน้ำเชื่อมมันก็ จะไวนะครับเพราะว่า ตัว น้ำตาลของเราเนี่ย ไม่ได้เคี่ยวไว้มันก็จะละลายช้านิดนึง ถ้าเป็นน้ำเชื่อมมันก็จะสะดวกครับ เอาจริงๆเหมือนสีสันจะไม่เผ็ดนะทุกคน แต่กำลังแซ่บเลยครับ เดี๋ยวเติมน้ำปลาไปอีกนิดนึง เติมตัวมะขามเปียกนะครับ แค่นี้ครับเมนูเรา ใส่เป็นตัวผักกูดเลยครับ เพื่อนๆทานดิบไม่ได้ก็เอาไปทำให้มันสุกก่อนนะครับลวกน้ำสักแป๊บหนึ่งครับลวกน้ำร้อนนะครับ แต่ผมชอบ ทานดิบมากกว่าทุกคนมันจะกรอบนะครับ เพราะตัวผักกูดเนี่ยมันไม่ได้มีความ เหม็นเขียวอยู่แล้วนะครับ มันจะกรอบๆอร่อยครับ เคี้ยวมันจะมันๆนิดๆรสชาติวันนี้ผมก็เลย ปรุงให้มันออกแนวจี๊ดจ๊าดไปนิดนึงนะครับ ก็เลยกิน จะได้กินแอมกับผักกูดอร่อยนะครับ คลุกเคล้าให้ ทุกอย่างเข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับ กลิ่นหอมมากทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ ง่ายมากเมนูนี้ครับไวด้วยครับ เรียบร้อยแล้วทุกคน หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ครับ ไปลองตัวเนื้อไก่กันเลยครับ รสชาติวันนี้เข้มข้นมากทุกคน ลองตัวผักกูดเลยครับ สดๆเลยวันนี้ไม่ต้องลวกครับ วันนี้ผมเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนะทุกคน กรอบมากครับ เมนูนี้ ได้อยู่นะครับ เอามายำดูทุกคน โดยที่ไม่ต้องผ่านการลวกนะครับ กรอบมาก เด็ดเอาเน้นๆเลยนะครับ เพื่อนๆฟังเสียงครับ เดี๋ยวหลายคนจะถามว่าผักกูดรสชาติมันเป็นแบบไหนนะครับ เวลาเอาไป ผัดกับน้ำมันหอยหรือผัดกับน้ำมันหมูเนี่ยมันก็จะเหมือนผักตำลึงไหมทุกคน มันไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับแต่มันมีความกรอบและมีความหอมนิดๆยิ่งเอามาทำยำสดเนี่ย มันยิ่งกรอบนะทุกคน พอยอดอ่อนมากครับ พี่เขาเพิ่งเอามาเมื่อเช้านะครับแล้วพี่แก ให้มา แค่ขอซื้อแกนะครับแต่ว่า แก บอกไม่เอาเงินนะครับแกซื้อมาฝาก อร่อยทุกคน แต่น้ำยำวันนี้ของเราแบบ จี๊ดจ๊าดพอได้นะครับ แต่เหมือนจะแบบไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่พริกจินดาเนี่ย เผ็ดเอาเรื่องครับ ถึงใจเมนูนี้คุ้มค่าการรอคอยทุกคน ก็เรื่องการปรุงรสชาตินี่ เพื่อนๆก็เติมตามที่เราชอบนะครับ วันนี้ผมใช้ความเปรี้ยวจากตัวมะขามเปียกด้วย แล้วก็ตัวมะนาวด้วยนะครับ ตัวมะขามเปียกเนี่ยเวลาเราเติมไปเนี่ย มันก็จะมีความเปรี้ยวประมาณว่าอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ มันไม่เหมือนที่เราเติมน้ำมะนาวอย่างเดียวนะครับ มันจะเปรี้ยวโดดๆนะทุกคน โดดๆไปนิดนึง แล้วส่วนตัวผักกูดเนี่ย เพื่อนๆสามารถลวกก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเอามายำแต่วันนี้ผม เลือกใช้แบบว่าสดๆนะครับเด็ดเอายอดอ่อนทุกคน มันก็มีความกรอบ อร่อยไปอีกแบบนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่เมนูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ